สวัสดีสวีดัสพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้กะว่าเรื่องกระป๋องให้ลูกไปโรงเรียนนะคะครูสั่งมานะคะ ใส่ที่เขาต้องการก็ไม่ถูกนะคะ เรื่องนี้ก็คือปวดหัวมากๆนะคะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ อากาศค่อนข้างที่ถือว่าดีมากๆสำหรับ วันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ ไม่มีฝนนะคะมื้อนี้ก็ใส่จักรยานลูกชายค่ะ โคตรทรมานเลยค่ะ เกือบขวิดค่ะพี่น้อง ปวดขามากๆ ปกติกะใส่จักรยานไฟฟ้าปั่นแวบๆแวบๆแป๊บเดียวนะคะมื้อนี้ก็อากาศค่อนข้างที่สิดี ถือว่าดีมากๆนะคะ นี่เห็นบ่รู้สึกว่าเมื่อยล้ามากเหลือเกินค่ะพี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้พากตอนอ่าขับรถขับจักรยานนะคะ ตอนนี้ก็รอข้ามถนนนะคะ ปิดไฟแดงอยู่จ้านี่อากาศก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีลมเย็นเนาะค่ะพี่น้อง แต่บ่ถือว่าหนาวนะคะ นี่ก็ไปปั่นไปค่ะ ถึงบ้านแล้วก็เมื่อยค่ะพี่น้องหอบแหกๆเป็นเหตุที่ต้องใช้รถจักรยานลูกชายก็คือรถกะของลืมชาร์จแบตค่ะพี่น้องจ้าแต่มื้อวันพฤหัสพู้นลืมชาร์จแบตคิดว่าสิบ่ได้ใช้จักรยานสิรออ่าชาร์จตอนกลางคืนก่อนไปเฮ็ดงานวันจันทร์ ก็สิชาร์จชาร์จอ่าวันอาทิตย์ยามแลงนะคะพี่น้องมันก็เลยลืมไปคิดว่าสิบ่ได้ไปไสนะคะ มาเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากระป๋องที่ซื้อมื้อนี้นะคะ เพื่อที่สิให้ลูกชายไปโรงเรียนนะคะ มันสิถูกไซส์บ่เนาะ หัวกะปวดแต่เช้าเลยค่ะพี่น้อง บอกพ่อกับลูกไปซื้อมื้อวาน ซื้อมาผิดไซส์ค่ะบ่ตรงจักไซส์มื้อนี้แม่ไปมันสิได้ ตรงไซส์ของเขาบ่เนาะค่ะ มาลุ้นกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันอยู่ในถุงนี่ล่ะ ว่ามันสิได้ถูกไซส์บ่อันนี้คือ ไซส์ที่ พ่อกับลูกเขาไปซื้อเมื่อวาน ทุกไซส์ หนึ่งสองสามสี่ห้ามาลุ้นกันว่าแมวสิได้ ไซส์ที่ถูกต้องบ่เนาะ ขนาด ความสูงแมวบ่ได้วัดไป อันนี้คือ ขนาดก้นมันสิเท่ากับซุปขวดนี้ นี่ แมววัดก้นไป นี่ เขาบอกความสูงกับความกว้างของกระป๋องมา เขาบ่ได้บอกความจุในกระป๋องค่ะพี่น้อง ได้มาแล้ว มาลุ้นกัน ลูกสิเอาไปสองไซส์ ลูกสิเอาไปไซส์เดียวสองกระป๋อง นี่ก้นได้ แล้วมาวัดกัน ก็เลยจัดมาสองป๋อง แล้วก็เป็นที่ฝาเปิด เพราะว่าที่บ้านไอ้ โตเปิดกระป๋องมันห่างนะคะพี่น้อง เกลียวมันมันเบี้ยว ก็เลยต้องเอาแบบเปิดแบบนี้นะ เดี๋ยวมาวัดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใหญ่ แต่แต่แมวมีตัวมากไป อันนี้ความความกระป๋องนะคะ แต่ส่วนสูงแมวบ่ได้มัดวัดไป คือว่าให้มันต่ำกว่าตัวนี้ นี่ ที่พ่อพ่อกับลูกเขาไปซื้อมื้อวาน อันนี้ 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 เบิ่งแหน่ หมู่เจ้าเบิ่งว่าเป็นตาปวดหัวนำบ่ มื้อวานโซกัน โซกันมุ่นอุ้ยปุ้ย ญ้อนซื้อกระป๋องอันเดียว เป็นไดเพื่อคุณครูเพื่อคะแนนลูก โอเคเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับ กระป๋องให้ลูกไปโรงเรียน หัวกะปวดจักหน่อยเบิดเฮียนกับพี่น้องมื้อวาน พ่อกับลูกพากันไป กลับมากับบ่แม่นใส่กับพี่น้องกับบ่แล้วเฮาคือเก่าโอเคนะคะ ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆพี่ๆที่เขามาติดตามมารับชมนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เฮ็ดจังใดล่ะ จังใดล่ะ จังใดล่ะ หันหันมันถึงไล่อ่ะจังซี่เนาะ บ๊ายบาย